อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ62เข้า63ครับ
เข้า63นะครับเห็นบอกว่าเป็นโรคเบาหวาน
เป็นโรคเบาหวานมา22ปี
22ปีตอนนั้นก็น่าจะสัก40นิดๆ
40
40 นะครับทราบครั้งแรกว่าเป็นโรคเบาหวานเพราะอะไรครับ
ครับ เพราะว่า <coughs> อาการที่เป็นเบาหวานเนี่ยคอจะแห้งมากเลย แล้วก็น้ำหนักลด
คอแห้งน้ำหนักลด
คอแห้งน้ำหนักลด
ตกใจไหมฮะ
ประการแรกเลยครับ ก็รู้สึกตกใจฮะเพราะว่าผม
เอ้ยแต่ผมน่าจะดีใจน้ำหนักลดนะโอ้โห
มันลดผมธรรมดาน้ำหนัก
ครับ
58ลดมาเหลือ42ครับ ลดมาเหลือ42กางเกงฮะเวลาใส่ต้อง รัดเข็มขัด
ในระยะเวลาเท่าไหร่ฮะ68เหลือ42เนี่ย
ก็ช่วงแรกที่ผมรู้เลยครับ
ไม่กี่วันเลยหรือเปล่าหรือว่ามันใช้เวลาเป็นเดือน
รู้ว่า ก็ใช้ ผมรู้อีกทีต่อเมื่อร่างกายผมลดผมเข้าหาหมอทันทีเลย
แล้วมีคอแห้งน้ำหนักลด
ครับ
ไปหาคุณหมอ
ครับ
คุณหมอบอกว่าเป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวาน
ขั้นไหนฮะระดับน้ำตาลยังไงฮะ
ก็ขั้นเริ่มต้นเลยครับ
เริ่มต้น
ครับ
ระดับน้ำตาลเท่าไหร่ฮะ
น้ำตาลก็100 กว่า200อยู่แล้วเราอย่างเงี้ยเริ่มเป็นเบาหวาน
อ๋ออาจารย์ครับทำไมรุนแรงถึงขั้น ใกล้ใหม่นิดนึง
ครับ
อาการทำไมถึงน้ำหนักลดลงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ ในปริมาณเยอะงั้นนะครับ
ค่ะเพราะว่า ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้ไงคะ คือ
อือฮึ
น้ำตาลเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างพลังงานให้กับร่างกายสร้างพลังงานให้เซลล์นะคะทีนี้ถ้าร่างกายไม่สามารถที่จะนำน้ำตาลเข้าไปสร้างพลังงานได้เซลล์แต่ละเซลล์ไม่สามารถนำน้ำตาลเข้าไปสร้างพลังงานได้
ครับ อืม
เซลล์มันก็ห่อเหี่ยวตายไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ครับ
เซลล์แต่ละเซลล์มันเริ่มหายไปมันเหี่ยวไปแห้งไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันก็ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะที่บอกว่าคอแห้งอันนี้คอแห้งแน่ๆกระหายน้ำใช่ไหมคะ
อืม
ครับผม
แล้วปัสสาวะบ่อยไหมคะ
อืม
ปัสสาวะบ่อยครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้สาเหตุก็มาจากที่ว่าน้ำตาลในเลือดมันสูงนะคะ พอสูงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดปกติของร่างกาย ร่างกายต้องพยายามขจัดน้ำตาลตัวนี้ออก
ครับ
ซึ่งปกติน้ำตาลเนี่ยเซลล์เอาไปใช้ แต่ตอนนี้เซลล์ใช้ไม่ได้เพราะน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ร่างกายก็ต้องขจัดออกก็จะต้องขจัดออกทางปัสสาวะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะฉี่บ่อยพอเราฉี่บ่อยเราก็ขาดน้ำ
ครับ อืม
มันก็ทำให้รู้สึกคอแห้งแล้วก็กระหายน้ำ
คอแห้ง ครับ
นะคะสาเหตุที่ร่างกายเอาน้ำตาลไปใช้ไม่ได้ในคนเบาหวานอันนี้ก็มีสาเหตุอาจจะมาจาก ถ้าพันธุกรรมเป็นแบบที่หนึ่งแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบที่ว่าร่างกาย ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันไปเกาะกับ ไอ้ประตูที่น้ำตาลมันจะผ่านเข้าอ่ะนะคะคือปกติอินซูลินจะเป็นตัวนำน้ำตาลเข้า
อืมอืม ครับ ครับ
โดยอินซูลินเนี่ยจะไปเปิดประตูเซลล์ให้นำน้ำตาลเข้าไป
อืม
ทีนี้ถ้าระบบภูมิคุ้มกันมันไปเกาะกับไอ้ตัวนั้นเอาไว้
ครับ
อินซูลินไปเคาะประตูยังไงมันก็ไม่เปิด
ไม่เปิด
น้ำตาลก็เข้าไม่ได้
เออ
อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุว่า เซลล์ไม่ได้รับ น้ำตาล
ครับ
ไม่สามารถที่จะมีพลังงานไปใช้ได้น้ำหนักก็ลดลงอย่างรวดเร็ว
อืม ตอนนั้นปัสสาวะวันละกี่
ก็ เกือบทั้งวันเลยครับ 4-5 ครั้งอยู่ตลอดเลยครับ
สี่ห้าครั้งโอ้ก็ยังน้อยนะฮะก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะฮะเสร็จแล้วไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าน้ำตาลเป็นเบาหวาน
ครับ ก็ ครับผม
ท่านให้ทำยังไงบ้างครับ
ก็ ให้ควบคุมอาหาร
คุมการอาหาร
แล้วก็
กินยา
ทานยาตามทางโรงพยาบาลสั่งครับ
อ่าฮะก็ดูแล้วเหมือนกับจะเป็นพฤติกรรมทั่วไปของคนเป็นเบาหวานนะฮะก็คือควบคุมอาหารอย่ากินของหวานแล้วก็ให้
ครับ
ทานยา
ครับผม
ควบคุมระดับน้ำตาล
ครับ
นะครับก็ปกติดี
ปกติหลังจากนั้นผมก็รักษามา จนกระทั่งเป็น 10-20 ปี
อืมอืม
มันน็อกเมื่อปี 2552 ต้อง ลูกต้องเอาส่งโรงพยาบาลน้ำตาลขึ้น 711 พอไปถึงโรงพยาบาลเข้าห้อง ฉุกเฉิน
ครับ
ตอนนั้นผมไม่รู้ตัวแล้ว ก็นำผมเข้ารักษาเสร็จแล้วก็คุณหมอเขาออกมาบอกลูกที่ ไปส่งบอกว่าคุณพ่อนะ50-50 หลังจากนั้นผมก็ได้รู้จัก
ผ่านวิกฤตมา ออกจากโรงพยาบาล
กับ
คุณณัฐเศรษฐ์
น้องณัฐเศรษฐ์ครับก็แนะนำผมว่าเรื่องเกี่ยวโรคเบาหวานเกี่ยวอะไรเนี้ย
ครับ
ผมเอาก็ไหนๆมันก็ อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็มีก็ลองขั้นสุดท้ายแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าผมก็ทานยามาเยอะยาลูกกรใครว่าดีที่ไหนผมก็ซื้อมาทาน
อืม อืม
แพงถูกผมก็ซื้อมาหมดมันก็ไม่ดีขึ้น
ครับ อืม
พอมาเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาในวันที่7ไปหาหมออีก ก็ผมก็ไม่ทานของหวานนะครับน้ำมังคุดก็อาจจะจิบนิดๆหน่อยๆผมไม่จิบมาก
ครับ
ไปหาหมอคุณหมอถามว่า ผมทำไมน้ำตาลเหลือ110เมื่อวันที่ 7มีนาเหลือ110บอกว่าผมไปทำอะไรผมก็ยิ้มให้หมอเลยผมไม่อยากบอกหมอเพราะว่าถ้าพูดกับหมอแล้วมีปัญหาครับ
อืม เอ้า <laughs> พูดกับคุณหมอแล้วมีปัญหา
ครับ
เออ ก็คือล่าสุดเนี่ยเหลือ100
110ฮะ
คุณหมอให้ยาอะไรไหมครับ
ก็ลดยา แล้วเสร็จแล้วผมก็ทดลองต่อไปอีกว่าที่คุณหมอให้อินซูลินผมที่ฉีด ตอนแรกผมก็ฉีดเช้า และเย็น ตอนหลังผมเลิกฉีดเช้าผมอยากทดลองตัวเอง เหลือฉีดเย็น พอตอนหลังผมอยู่พอมันเหลือน้ำตาล110ผมก็เลิก
เลิกเอง
ฉีดทั้ง
อ่า
เลิก ลดเหลือตอนเช้าอย่างเดียว
ครับ
อยู่ต่อไปอีกผมว่าทั้งเช้าทั้งเย็นผมไม่ฉีดแล้ว ผมใช้บิมอย่างเดียว
เจ็บ ใครจะไปอยากชอบฉีด
ครับผมไม่แต่ว่าผมก็ต้อง ใช้ตัวช่วยเป็นบางเวลาบางวัน
ครับครับ
นะฮะเพราะว่าเราจะหยุดเลยกระทันหันไม่ได้
อืมอืม
เราก็ต้องใช้ตอนนี้ผมใช้ยาฉีดเย็นอย่างเดียว
ครับ
บางทีก็ อาทิตย์หนึ่งผมอาจจะฉีดสัก2 ครั้ง
อืมอืม
เพราะว่าผมบิมมันนี้อยู่ตลอดครับ
อืมไปหาคุณหมอไหมครับ
ก็รู้สึกว่า ก็ไปหาทุก3 เดือนครับ
ล่าสุดนี้ไปหาเมื่อไหร่ครับ
วันที่7 มีนานี่ครับ
ประมาณ7 มีนาที่ผ่านมา
น้ำตาลเหลือ110ครับ
เหลือ110แล้ว
หลังจากที่ผมไม่ได้ทานน้ำมังคุดนะแต่ทานนิดหน่อย
คุณหมอให้งดยา ให้ลดยาลงแต่ยังให้ฉีดอินซูลินอยู่
ให้ลดยาลง ให้ฉีดแต่ผมไม่ฉีด
แต่เจ้าตัวฉีดบ้างไม่ฉีดบ้าง
ครับ
ดื้ออีกแล้ว <laughs> อันตรายไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับ ก็ ถ้าไม่ดูแลตัวเองบ่อยๆ มันก็จะไม่ค่อยหายเนาะมันก็จะไม่ค่อยดีขึ้น
ครับ
ผมว่าต้องค่อนข้างจะเคร่งครัดนะครับ
อืม
ประการแรกทีเดียวก่อนที่ผมจะลืมนะครับ คนที่เป็นเบาหวานแน่นอนนะต้องใช้ยาจากที่หมอให้อยู่แล้ว แล้วถ้าจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ต้องขอเน้นนะครับ ว่าใช้ควบคู่กันไปก่อน
ครับ
นะครับ แล้วจะลดยายังไงก็ค่อยให้หมอสั่ง
อืม
หรือรู้สึกอย่างไรก็ ค่อยว่ากันอย่าอยู่ๆไปใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
Operation BIM แทนยาทันที
อย่าท้าทาย
อย่าท้าทายครับ เพราะผลิตภัณฑ์ของเรามันไม่ได้รักษาที่ปลายเหตุนะฮะ
ครับ
ของเราจะค่อยๆดูแลอาการที่ต้นเหตุนะครับ
อืม
ส่วนผลิตภัณฑ์ที่หมอให้นั้นเขารักษาที่ปลายเหตุแล้วก็ฉมัง
ครับ
นะอย่างกรณีฉีดอินซูลินก็เหมือนกันนะอินซูลินก็ทำให้เขาเอาน้ำตาลเข้าไปใช้ได้เลยทันที
โดยตรงเลยครับขอบคุณคุณชโลมและคุณณัฐเศรษฐ์มากครับขอบคุณมากครับ